เห็นไหม
เอฟ เอฟ ซี คิดถึงอ่ะ
เอฟ ซี คิดถึง
มีคนบอกว่ากลางคืนห้ามใส่หมวกด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
ความเชื่อพี่ความเชื่อความเชื่อ
ห้ามใส่หมวกห้ามใส่หมวกคนมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ยอด
มาน้องออมมา
เชิญครับ
อยู่ใกล้
นี่
นี่น้องออม
ให้คนเขาดูความน่ารัก
เพิ่งจะได้คุยกันแบบจริงๆจัง
เออจริง ๆ น้องออมเนี่ยเขาเป็นสดใสมากเลยนะ ผมตามคลิปเขามันทุกคลิปอะ
เออ
แต่จริงๆเนี่ยพี่ผมจะบอกนิดนึงคือ น้องเขามาวันแรกอาจจะแบบ จัดวางตัวไม่ถูกแต่จริงๆพี่ๆสองคนเนี่ยหนักมากเลยต้องเจอน้องออมจริง ต้องเจอน้องออมปราบสองคนข้างหลังอะ มา มีแต่คนบอกน้องออมสวยมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า เห็นป่ะ เดี๋ยวมาอยู่ด้วยยาวๆเลย
ป๊าป๊าน้องอ่ะโทรมาให้กำลังใจตลอดนะ
จริงมากโอ้ยขอบคุณมาก
พี่กันเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณมาก
พี่กันแบบโอเคไหมอะไรเงี้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ take care มากเลยอ่ะน่ารัก เห็นป่ะมีแต่คนบอกสวยสวยคอมเมนต์สวยอย่างเดียว
ใช่เอาบอกเอาหมวกออกหมวกออก
ไม่ใช่หมวกมงกุฎมงกุฎมงกุฎ
มีของมีของอยู่บนหัวเห็นไหมมันอยู่ที่คนด้วย มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คนด้วย น้องออมนั่งปุ๊บสวยสวย สวยหมวกใส่อะไรมงกุฎมงกุฎไม่มีปัญหา
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะเอกมา
เอกมา มาเร็วมาเร็วเอกมา
อยู่นี่อยู่นี่
ดูดิดูดิดูดิเมื่อกี้
น้องออมสวยมากเลยครับยังไม่พอ
อ่ะอ่ะชะโงกมาแล้วทุกคนเป็นไงเป็นไง
มาแล้ว
เอกมาแล้วเอกมาแล้ว
ยอดดีมากเลยดูดิ
เอกมาแล้วเอกมาแล้ว
สองล้านแล้วก็สองล้านแล้ว
มาแล้วมาแล้วข้างหลังมาแล้วหมวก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  หมวกออกไปหมวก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 ออกไปออกไปหมวกหมวก
เลย
เห็นป่ะหมวกเต็มเลยขึ้นหมวกมาเป็นร้อยเลยหมวกเลย
มีขายหมวกเลยเลยขายหมวก
แอตตี้ผมจ
เห็นป่ะมันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คนน้องออมถึงจะใส่มงกุฎใส่หมวกหรือใส่กันแล้วแต่
สวยมาก
สวย
สองมาตรฐาน
แต่ถ้าเอกเข้ามาปุ๊บหมวกหมวกหมวกออกไปออกไป เห็นไหม
คนสวย
กดหัวใจให้น้องออมหน่อยครับ
โอ้ใจน้องออมเนี่ย
ใจกับน้องออมเลย
โอ้โหเห็นไหมมันอยู่ที่คนเนี่ยเห็นไหมหมวกขึ้นมาเป็นร้อยคอมเมนต์อ่ะ
พี่ก็ขยี้จังเลย
เห็นไหม เนี่ยตัวบั๊กของเราเลยนะ พอเข้ามาปุ๊บ ทุกคนไม่ต้องพูดถึง คอมเมนต์เดียวกันหมด
เอกฉันท์
หมวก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  เต็มไปหมด นะก็บอกนี่นางฟ้ามาเอายังอ่ะ
ตะกร้า
มาเอารออยู่รออยู่แล้วก็ปูซะนานเลยรอ
ตะกร้ามาแล้วครับ
โอ้น้องออมดี
เอามา
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องออมมาเอง
อันนี้เป็นแบรนด์ออมเองค่ะสินค้าตัวที่สองของแบรนด์ออมก็คือตัวฟอร์บอเป็นตัวผักค่ะ
จ้ะ อ่า
ใครที่ไม่ชอบทานผักแล้วก็แบบว่าถ่ายรูปยาก สามสี่ วันแล้วยังถ่ายรูปไม่ได้เลย แบบตื่นเช้ามาแล้วแบบรู้สึกว่าฉันถ่ายรูปไม่สวยอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าทานก่อนนอนเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยตื่นมาบอกเลยว่าจะท้องฟ้าโปร่งใสค่ะ แล้วก็ไม่มีลูกบิดถามหาตัวนี้คือตัวฟอร์บออะไรนะคะราคาเลยนะคะ
ราคาปกติ
ปกติออมขาย สองร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ไลฟ์พิการออมให้กล่องเดียวเลย ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน แล้วก็ขายที่แรกด้วยเอาไป ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
ร้อยหกเก้าเลยเหรอ
อะไรครับเนี่ย
จริงเหรอ
ของดีมาก
รวมโค้ด
ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นพรีไบโอซึ่งฟอสมาจากเบลเยียมเป็นเกรดจากเบลเยียมเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ฟอบอธรรมดานะคะก็คือพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของตัวโปรไบโอติกที่อยู่ในลำในน้องลำไส้ของเราค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของน้องออมเองทุกคนมากดตะกร้า ส่งฟรีเปล่าส่งฟรีเปล่า
ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยทุกคนมา
อย่าให้แพ้จานเบียร์อย่าให้แพ้จานเบียร์
อย่าให้แพ้จานเบียร์ทุกคนน้องออมมากดตะกร้า
ฝากกดด้วยนะคะฝากเอ็นดูน้องออมด้วยนะคะ ก็สามารถชงทานก่อนนอนได้เลยค่ะวันละหนึ่งซองบอกเลยว่า happy มากๆแล้วก็ใครที่แบบถ่ายรูปไม่ดีนะออมบอกเลยว่าตัวนี้บอกเลยว่าตื่นมาเนี่ยถ้าทานก่อนหนึ่งซองก่อนนอนตื่นมาแบบท้องฟ้าโปร่ง
บิดไหมบิดไหม
ไม่มีลูกบิดค่ะเพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าของเรามาจากธรรมะทุกอย่าง
เออ
เฮ้ยโอ้โหคำเรียกดีนะ TikTok กำหมัดแล้วเนี่ย ทีม TikTok นะนั่งดูกำหมัดแล้วโอ้เอาไม่ลงเอาไม่ลงเออเขาคำเรียกดี
หนึ่งหนึ่งกล่องอาจจะมีหนึ่งกล่องอาจจะมีห้าซองค่ะหนึ่งกล่องอาจจะมีห้าซองก็สามารถแบบทานได้ทุกวันคือเป็นความเข้าใจผิดของบางคนที่คิดว่าฟอร์บอทานไม่ได้ทุกวันแต่ของออมไม่ใช่ฟอร์บออย่างเดียวเราเป็นตัวพรีไบโอซึ่งเป็นอาหารของตัวโปรไบโอดังนั้นอ่ะสามารถทานได้ทุกวันใครที่มีสิวต่างๆหรืออะไรแบบที่มันไม่ค่อยดีบริเวณหน้าแบบหน้าหมองอ่ะเกิดจากลำน้องลำไส้ของเราอะค่ะมันมันไม่ดีดังนั้นตัวนี้จะทำให้น้องลำไส้ของเราสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ทำให้มันโปร่งใสขึ้นค่ะ
โอ้
ใช่พี่เบน
คุณเบนกินแล้วฮะ
ผมผมจะบอกงี้นะ อาปาเช่เนี่ย วันหนึ่งกินประมาณห้าหกแบรนด์ ผมสงสัยตอนเข้าห้องน้ำมันใช้ชีวิตยังไง
วันแรกอ่ะที่แตกสิบสี่ล้านอ่ะกินทั้งหมดแปดแบรนด์ ขากลับใช่ป่ะแวะตั้งแต่ปตทเชลเจ็ตยังแวะทุกปั๊มเลย ขับรถไม่ได้เลย
ค่าตัวไปเนี่ย
มาแรงมากอ้าวก็ถามหนึ่งกล่องมีกี่ซองหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
น้องออมอร่อยมากอ่ะ
หนึ่งกล่องห้าซองหนึ่ง
แต่บอกเลยว่าพรุ่งนี้พี่จะตื่นมาแล้ว
จากสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาททุกคนกดตะกร้า ส่งฟรีครับส่งฟรีส่งฟรีด้วยนะ
ใช่ครับส่งฟรีครับ
ใช่ป่ะแล้วราคาเนี่ยไม่มีที่ไหนแล้วนะ
เหลือร้อยหกสิบค่ะ
เฮ้ย
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาท
เหลือร้อยหกสิบบาทเองทุกคนตอนนี้
เจ้าของแบรนด์ยังอึ้งตอนนี้
เฮ้ยติดใจ
ต้องกดแล้ว
อร่อยมาก
ให้เลยให้เลยให้ทุกคนลองทานดูค่ะ
น้ำผลไม้เนี่ย
ลองนี้ดีกว่าถ้าไม่ดีอ่ะมาด่าออมหน้าช่องได้เลย ไม่เคยปล่อยที่ไหนเลยอันนี้เป็นครั้งแรกถ้าลูกค้าเซตแรกในไลฟ์พี่การได้ไปแล้วแบบมีลูกบิดหรือแบบทานแล้วไม่เลิศอ่ะมาด่าออมได้เพราะเกรดเนี้ยคือเกรดเบลเยียมออมกล้าพูดเลยว่าราคาเนี้ยเจ้าใน TikTok ไม่มีใครทำได้
เออ
ผู้ใหญ่ดูไม่เข้าใจให้ในกล่องมีลูกบิดด้วยเหรอเนี่ย เขาไม่เข้าใจว่าเลี่ยงเลี่ยงอยู่
จากสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ตัวเล็กมาก
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีเท่านั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูเข้าไปกดดูนะดูรีวิวดูของในตะกร้าด้วยนะตอนนี้มา ตะกร้าขึ้นฮอตอ่ะ
อืม
คนเข้าไปกดดูเยอะมากสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทของน้องออม
เอ้ ย
โอ้โหมาอยู่นะมาอยู่นะ
อย่ามัวแต่ดูหน้าน้องออมนะกดซื้อเขาด้วยนะ
อันนี้มันให้ feel เหมือนเรากินผักอ่ะใช่ไหมน้อง
เหมือนกินผักคือหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับเราเนี่ยทานบรอกโคลีเนี่ยสี่จานใหญ่
อุ้ย
เท่ากับว่าหนึ่งซองเนี่ยมีอาหารเนี่ยเก้าพันเจ็ดร้อยมิลลิกรัมใครที่ไม่ชอบทานผักแบบออมเนี่ยออมเป็นคนไม่ทานผักเลยตัวเนี้ยหนึ่งซอง
อ่ะ พี่เบนเลยไม่ทานผัก
บอกเลยว่าบรอกโคลีเนี่ยสี่จานใหญ่แนะนำเลยนะคะแล้วบอกเลยว่า
อ๋อ
น้องออมนี่บรอกโคลีเท่าไหร่นะ
ตื่นเช้ามา happy สี่จานใหญ่ค่ะ
เออแบรนด์เมื่อกี้นี่คือผักสิบกิโลกินไปแล้วอันนี้บรอกโคลีสี่จานใช่ไหม
อ่าอันนี้เมื่อกี้ โอ้โห
ข้างในงงหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่ลากแทบจะออกมาอยู่แล้วเนี่ย
จะเป็นพืชสวนโลกแล้วเนี่ยตอนนี้ข้างในอ่ะ
ก็ลองลองดูค่ะลองแบบลองเปิดเปิดใจนะคะ
สิบสี่กิโลแล้วนี่
อ่าเปิดใจ
เพราะว่าเป็นตัวใหม่ของออมเองตัวเก่าบอกแล้วว่าหมดไปแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยอยากอยากเปิดในไลฟ์พี่กันเลย
อ่า
อืม
เออกดได้เลยฮะ
ใช่
แล้วแพ็กเกจดีด้วยนะทุกคน
ยังมีเวลาอยู่
อ่า
น้องตั้งใจทำนะ อุดหนุนน้องหน่อย
อุดหนุนน้องออมอุดหนุนน้องออม
หลังไมค์กดเลยอร่อยมาก
มาคนอยู่ในตะกร้าเป็นร้อยนะตอนนี้
กด
เออ
ไหลอยู่นะ
กดได้เลยค่ะ
เนี่ย
ไหลอยู่นะ
แต่อันเนี้ยได้กินอยู่แล้วที่น้องบอกว่ามีไอตัว พีใช่ปะ
คือเขาจะมีตัวพรีไบโอใช่แล้วก็มีตัวพืชที่ชื่อว่าอาร์ติโชกเป็น
อืม
เฮ้ยไหลอยู่นะเนี่ย
พืชจากจากยุโรปค่ะ
ไหลไหลไหล
โอ
ไหล้นะ
แต่จริงๆ พวกเนี้ยมันก็เหมาะสำหรับผู้หญิงอยู่แล้วนะ
คือต้องบอกว่าใครก็ทานได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ทานได้คือไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นใครเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า
อืม อ่า ใครก็ทานได้ อ่า อืม
ผู้ชายอ่ะที่หน้าขึ้นสิวหรือว่าหน้าไม่ happy อ่ะก็เกิดจากต้นตอคือน้องลำไส้ของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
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 ใช่
อ้าวอ้าว
ทิชชู่ทิชชู่เรียบร้อย
โอเค
อ๋อ โอเค
เหลือเวลาสิบห้าวินาทีสุดท้าย ไหลอยู่นะไหลอยู่นะเนี่ยดูเนี่ยไหลอยู่นะเนี่ย
ลองลองกดไปดูค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบครับผมส่งฟรีนะ
หกสิบเก้า ห้าสิบเก้าร้อยหกสิบหรอราคาดีมาก
เชื่อน้องออมเลยครับน้องออมน่ารัก
เหลือร้อยหกสิบ
ทำไมคูปองได้ขนาดนี้คะ
เออ
แล้วสารสกัดแบบแน่นนะ
ผมให้คุณเอกเขาออกนอกหน้ามากเลยคุณเอก
ใช่
เราเรามันลูกรัก TikTok TikTok ให้เยอะ
I love TikTok นะคะ
เออ TikTok ช่วยเยอะมาก
ลองบอกเลยว่าตัวอินอินกีอ่ะ
ครับ
ingredient อ่ะคือเลิศแล้วก็ราคาเนี้ยออมพูดตรงๆเลยว่ามีไม่ถึงห้าแบรนด์ที่ทำราคานี้ได้
เฮ้ย
เออ
เออ
แล้วออมมี psyllium husk ด้วยในนี้นะคะ
อุ้ย
อืม
คือมันเป็นฟอร์บอลที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ค่ะ
อ๋อ
เออ แล้วทุกคนดูผิวของเจ้าของแบรนด์ดิ ดูผิวขนาดนี้หน้าขนาดนี้
ใช่ ใช่
โอ้โห
เออ ก็ต้องดูแลตัวเองมาดีเหมือนกันนะ ถึงจะได้หน้าผิวแบบนี้นะคะแล้วพวกนี้มันต้องจากภายในสู่ภายนอก
สวยกริบ
นี
นะ
เอ่อ
ลองดูนะคะทุกคนค่ะใครถ่ายรูปยากนะคะแนะนำ
อ่า เออ
โอเค ขอบคุณคร
ไปัเปิดเป็นน้องออมกดนะจ๊ะ
บ อ่ามามามา
ทานก่อนนอนได้เลยค่ะทานก่อนนอนได้เลยก่อนนอนได้เลยนะคะหนึ่งซอง
มา
อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นตะกร้าไว้ให้
ถ่ายรูปนะครับ
กล้องนี้ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
มา
อีกภาพครับหนึ่งสอง
กล้องนี้ครับ
ครับ
เขาถ่ายเป็นงานเมืองคานเลยถ่ายปั๊บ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 
อีกรูปครับ ครับผม
โอเค
โอเค
มาลุยกันต่อลุยกันต่อ
เขาไปหัดเลี่ยงคำมาจากไหนเนี่ยแต่ละคำเนี่ย
มา
นี่ลำใส
ที่มาแรงอยู่นะคนไหลอยู่นะเนี่ย
นักรีวิวนักรีวิว
ไหลอยู่นะไหลอยู่นะ
ใสด้วย
จริง
อ่ะทุก